สวัสดีค่ะ <coughs> นะคะ การที่มีใครบางคน เอ่ยชื่อ และไปพูดไปคอมเมนต์ในช่องอื่นนะคะ การที่ไปคอมเมนต์ในช่องอื่น <coughs> บอกว่าพอลลี่มีผัวโดยไม่ได้แต่งนะคะ เป็นการดูถูกดูแคลนนะ เป็นการใส่ความ เป็นการหมิ่นประมาทนะ ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง การที่มีผัวโดยไม่ได้แต่ง ที่เอาไปพูด ที่เอาไปคอมเมนต์ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง คืออะไร กูมีหลักฐานค่ะ แล้วกูมีประจักษ์พยาน กูมี <coughs> สักขีพยานเยอะแยะนะคะ มึงหาว่ากูไม่ได้แต่งตรงไหน ตอนไหน ค่ะ เที่ยวไปเที่ยวใส่ร้ายคนอื่นเนี่ย อย่างเงี้ย บ่อยจนเกิด บ่อยจนเป็นเคยตัวใช่ไหม เที่ยวมาใส่ร้ายคนอื่นจนเคยตัวใช่ไหม มึงต้องการอะไรคะ มึงต้องการอะไรคะ ที่เอามาพูดเรื่องนี้นะคะ ที่พูดว่ากูเอาผัว กูมีผัวโดยไม่ได้แต่งนะคะ ต้องการอะไรเหรอคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ คุณคอมี คอมีดู โอ้ อ่านบ่ออก <laughs> สีสมมาเลย จ้า ขอบคุณนะคะ นะคะ <coughs> ข่อยแต่งจัดงานร้านอาหารยิ่งใหญ่ บ่กี่ปีก็เลิกกัน หนูไม่ได้แต่งแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะคะ แต่หนูทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ โดยทำพิธีตอนช่วงเช้านะ เป็นพิธีการ เขาเรียกอะไรนะ แห่ขันหมาก แล้วก็แต่งเลยในผูกข้อต่อแขนแต่งเลย จ่ายค่าสินสอดอะไรเรียบร้อย โดยมีสักขีพยานผู้ใหญ่มารับรู้นะคะ แต่ไม่ได้เชิญคนหมดหมู่บ้าน นะ เอาแต่คนในครอบครัว คนในเครือญาติ มารับรู้หมดนะ พี่น้อง น้องของพ่อ พี่ของพ่อ มา แม้กระทั่งย่าทวด คือแม่ของพ่อก็มา มารับรู้ในงานนี้นะ <coughs> นี่ คือแม่ของโพะนะ แม่ของโพะอันนี้น้องชายของโพะคือครูดึง อาจารย์ดึง อันนี้พี่สาวของโพะยายเจียม อันนี้อาจารย์เด็ดนะคะ ในวันแต่งงานนะคะ แล้วอันนี้คือพี่สาวคนโตนะ ค่ะ ส่วนแม่ ไม่ค่อยได้เข้าเฟรมเพราะนั่งอยู่ข้างนอก นี่คือแม่ค่ะ คนที่นั่งอยู่ในพิธีก็คือโพะนี่คือโพะนะ ถ้ารับเงินสินสอด จ้า พอลลี่มีผัวโดยไม่ได้แต่งงานจ้ะมึงเอาคำไหนมาเว่าจ้ะนะ แม่น้องชมพู่คะ คุณเอาความไหนมาพูดคะ แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ เป็นคนคอมเมนต์นะคะ คุณออกมาตอบสังคมด้วยว่าคุณเอาเรื่องนี้มาจากไหน มาพูดมาคอมเมนต์ค่ะ แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ คุณหมิ่นประมาทดิฉันค่ะ คุณหมิ่นประมาทดิฉันค่ะ ว่าฉันมีผัวโดยที่ไม่ได้แต่งค่ะ คุณแม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ เออ คุณเอาอะไรมาพูดคะ อันนี้เอ่ยเลยเพราะว่าคอมเมนต์เขาใช้ชื่อ แม่น้องชมพู่แฟมิลี่เป็นคนไปคอมเมนต์ค่ะ นะ <coughs> อย่าบอกนะว่าออกมาบอกว่าช่องปลอม เออกะสิว่าช่องปลอมอีกแม่นบอฉันก็อ่านตามชื่อคนที่คอมเมนต์ค่ะ นะ จะออกมาแก้ตัวว่าเป็นช่องปลอมก็ได้นะ เออหรืออะไรยังไงนะ อย่าใส่ความคนจนเคยตัวค่ะ นะคะ เออ อย่าใส่ความจนเคยตัวค่ะอ๋อพรุ่งนี้นะจะรอฟังนะคะ ว่าคุณเอาเลือกเอาคำพูดเนี้ย เอาความคิดมาจากไหน คุณเอาความคิดจากตรงนี้มาจากไหนนะคะ ที่บอกว่าฉันมีผัวโดยไม่ได้แต่ง ที่แน่ๆ คุณเป็นคือเขียนคำว่าที่แน่ๆ หมายถึงยืนยัน ยืนยันข้อเท็จจริงเรื่องนี้ ที่แน่ๆ ที่แน่ๆ นะคะ แม่ยาน พอลลี่มีผัวโดยไม่ได้แต่งงานค่ะ คือยืนยันขับคอมเมนต์ตัวเองว่าที่แน่ๆ นี่คือที่แน่ๆ ค่ะ เออ ใหม่ชลวัน <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณใหม่ชลวัน <coughs> ใช่ค่ะพี่นางฟ้า ข่อยก็เครียดแล้วเนาะ ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงนะ ถึงหนูเป็นแบบนี้ ช่างตั้มก็มาแต่งเด้อ นะ ช่างตั้มมาแต่งกูเด้อ สินสอด 250,000 สมัยนั้นไผสิได้ เงินแสนน่ะ ค่าสินสอดนั่น ปี 52 ทอง 2 บาท 250,000 ทอนไปบาทหนึ่ง ลดให้บาทหนึ่ง เออ ค่ะ ศักดิ์ศรีกูบ่เหลือแล้ว ย้อนคอมเมนต์นี่ละจ้า นะ ศักดิ์ศรีของพอลลี่ไม่เหลือ เพราะอะไร เพราะคอมเมนต์นี้นะคะ เออ อย่าใส่ความกันจนเคยตัวค่ะ นะ ฉันมีหลักฐานงานแต่งของฉันนะ นะ นี่นะ นับสินสอดกันนะ เออ นี่ สักขีพยานเยอะแยะมากมาย นี่ช่างตั้ม หน้าใสบ่ นี่ มันหล่อแท้เด้อ สมัยตะกี้กูก็สวยคือกันวะ <laughs> นี่ นะ ทำถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างค่ะ นะ เพียงแค่กูไม่ได้จัดงานรื่นเริงตอนกลางคืนค่ะ นะ เออ กูไม่ได้จัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ตอนกลางคืนแค่นั้นแหละ แต่กูทำถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ นะ มาเว้าให้กูเสียหายคักเนาะ มาพูดให้กูเสียหายอย่างแรงค่ะ ว้าย เฮ้ย มึงจะเอายังไง พรุ่งนี้ออกมาขอโทษกูนะ